ต้องดูเพราะเราจะมาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ พอพาทินี สวัสดีหมอไก่ค่ะ
หมอไก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาล่ะเจอกับหมอไก่วันอาทิตย์เมื่อวานหมอไก่แอบเกริ่นไว้แล้วว่าจะมาพูดถึงสามราศีที่ดวงปังมากในช่วงครึ่งปีหลังนี้
อ่าใช่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะจัดอันดับนะคะ
อา
ค่ะ
สามราศีไล่จากอันดับที่สามก่อนเลย
อืม เริ่มจากอันดับที่สามไปอันดับที่หนึ่งนะ
ครับ
อ่าใช่เลยค่ะนะคะอันดับที่สามที่ดวงดีมากๆเลยนะคะก็คือชาวราศีพฤษภนั่นเองค่ะ
ค่ะ ราศีพฤษภ
ราศีพฤษภ
ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะคุณรู้ตัวไหมคะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนสู้งาน
สุดยอด
เออ
เออเป็นคนสู้งานหนักนะคะ
อืม
ถึกเหมือนวัว
งาน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจริงเหรอ
โอ้ งานงานหนักก็
ค่ะ
เออ
เอางานเบาก็สู้เป็น
เออ
อ่า
คนที่แบบทำงานแบบลุยลูกเดียวเลย
ใช่ไหมลุยตลอด
อ๋อ
อ่าใช่เลยค่ะซึ่งการที่คุณเนี่ยเป็นคนขยันทำงาน
อา
มันก็เป็นคุณสมบัติที่ดีใช่ไหมที่
ค่ะ
ครับ
เราเนี่ยจะมีโอกาสที่จะแบบประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะ
อ๋
อืม
อืมนะคะแล้วพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะไม่ธรรมดา
อ
ยังไงครับ
อ่ะพื้นฐานดวงชะตาของเขานะคะเขาเรียกว่าเป็นภพกระดุมพระของโลก
อืม
อ๋อ
ภพกระดุมพระ
คืออะไรคะ
มันคืออะไรครับ
อ่าภพกระดุมพระหมายถึงว่าภพเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
อ๋อ
อ๋อ
อ่านะคะหมายถึงเรื่องของการเงินความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินนะคะก็คือหมายความว่าชาวราศีพฤษภนะคะมีโอกาสที่จะร่ำรวยตั้ง
ค่ะ
อืม
ตัวได้นะคะแต่เนื่องจากดวงของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุดิน
อืม ธาตุดิน
อืม
ธาตุดินคือไปเนิบๆอ่า
อ๋อค่อยๆไป
ใช่ค่ะไปเนิบๆไปเรื่อยๆคือมีโอกาสจะรวยแต่ว่าจะรวยช้าหน่อย
อืม ครับ
นะคะไปได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราจะเจาะดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
เรียกว่าดวงของคุณคุณไม่เหงาเลย
ฮะไม่เหงาคือ
อ๋อไม่เหงาเลย
ไม่เหงาจะมีเพื่อน
เพื่อนเยอะ
อ่าเพื่อนนี่คือจะมีพระราหูอยู่ในดวง
อ้าว
พระราหูจะสะกิดทั้งวันเลย
เรียกทั้งวันเลย
เรียกทั้งวันชีวิตจะวุ่นวายตลอดเลย
ให้ทำงานทำนั่นทำนี่ทำนู่น
ใช่ใช่งานเยอะ
แบบนี้มันก็ดูเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีหรือเปล่าครับ
ก็คือเหมือนกับว่าชีวิตอาจจะมีความวุ่นวายนะคะแล้วพระราหูเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อ๋
เปลี่ยนแปลงเหรอ
อ่าการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี
อ
อ๋
ขึ้น
นี
นะคะ
่
อ
ชีวิตก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภฟังแล้วอย่าเพิ่งตก
เออ
ค่ะ
ใจดีแน่นอน
อืม
ดีแน่นอนเพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางดีขึ้นและมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในช่วงหกเดือนหลังจากนี้ด้วยนะคะเอาล่ะมาถึงอันดับที่สองกันแล้วอันดับที่สองที่ราศีดวงเฮงหลังหกเดือนที่เหลือก็คือ
ใช่ค่ะ ชาวราศีเมษค่ะ
ราศีเมษ
ราศีเมษ
ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะดวงชะตาก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับ
นะคะโดยเฉพาะในแง่ของการงาน
อ่
อืม
อาจจะมีการเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบเปลี่ยนงานโยกย้ายงานได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่นะคะ
า ค่ะ
อา
แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางดีเช่นกัน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นะคะการงานเนี่ยโอ้ถือว่าดีมากๆมีโอกาสประสบพบเจอกับความสำเร็จความ
อืม ค่ะ
อืม
ก้าวหน้าความสมหวัง
ความสมหวัง
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าชีวิตก็จะโอ้โหค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
ก็คือหนีความวุ่นวายไม่ได้เหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
ก็ต้องมองว่า ลำบากก่อนแล้วสบายทีหลัง
อืม
อ่ะถูกต้องเลยค่ะแบบนั้นเลยนะ
อ๋อ
นี่
คะปัญหาอุปสรรคที่ชาวราศีเมษเคยเจอหรือว่าเจออยู่ในขณะนี้นะคะมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไป
ค่ะ
เออ
ในทิศทางที่ดีขึ้น
แต่
อืม
ก็ถือว่าดวงดีขึ้น
สบายเลยได้ไหม ไม่อยากลำบากแล้ว
เอาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่มีใครสบายเลย
<chuckles>
ก็คืออาจจะวุ่นวายบ้างเหนื่อยหน่อย
<laughs> เออ
อ่ะ
เออ
แต่รับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ครับ
แน่นอน แล้วปัญหาต่างๆที่เคยเจอมันจะค่อยๆคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย
อืม
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือดวงมาอันดับสองของครึ่งปีหลังเลยนะ ส่วนราศีที่ดวงมาอันดับหนึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนี้ได้แก่
ชาวราศีสิงค์ค่ะ
ราศีสิงห์โอ้โห
ราศีสิงห์
ม้ามืดเหมือนกันนะคะ
อ่าสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็มในช่วงครึ่งปีหลัง
โอ้โห ยังไงคะ
ครับ
ถือว่าดวงชะตาดีมากๆเลยนะคะคือจังหวะที่เหมือนกับดวงดีอ่ะ
ค่ะ อืม
เออดวงดีจะทำจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสที่แบบจะประสบความสำเร็จได้ง่าย
ครับ
ไม่ยากเหมือนที่ผ่านมาเหมือนกับ
ก็คือปกติอาจจะเก่งแล้ว แต่ช่วงนี้เฮงด้วย
อ่าใช่
เออ
ก็เลยมีโอกาสทั้งเก่งทั้งเฮงประสบความสำเร็จง่ายกว่าเดิม
อ๋อ
ใช่เลยค่ะเหมือนกับคนขับรถมาแล้วเจอไฟเขียวพอดีอ่ะ
เออ
อ๋อผ่านเลย
เออไม่ติดไฟแดงก็ผ่านเลย
ค่ะ
อ๋อ
นะคะก็คือเหมือนกับว่าความสำเร็จมารออยู่ตรงหน้า
ครับ
นี่
เหลือแค่ว่าตัวเราอ่ะไปลงมือทำ
ค่ะ
อืม
แค่นั้นเองนะคะไม่ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยจะทำอาชีพแนวไหนไม่ว่าจะเป็นแบบงานประจำงานอิสระเป็นพ่อค้าแม่ขายถือว่าดีทั่วหน้า
อืม อืม ค่ะ ดีทุกสาขาอาชีพ
ใช่ใช่ค่ะถือว่าดีมากๆเลยนะคะอย่างบางคนบอกว่าอุ้ยช่วงที่ผ่านมาเจอกับปัญหาเจอกับทางตัน
ว้าว อา
อา
ไปไม่ได้เดี๋ยวครึ่งปีหลังคุณจะได้เจอกับทางออกของปัญหา
อา เดี๋ยวมันจะดี
นะคะ
อ๋อ
ขึ้นเรื่อย ๆ แหละ
อ่าใช่ค่ะเขาเรียกว่าชีวิตอ่ะมันเหมือนกับปลดล็อก
ค่ะ
อืม
อะไรที่มันบล็อกความสำเร็จมันก็จะค่อยๆหายไปทีละอย่าง
อืม
ค่ะ
ทีละอย่างนะคะชีวิตก็มีความที่แบบจะเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น
อืมโอ้โฮ
คือบางครั้งอะ บางทีชีวิตไปเจอกับปัญหาแล้วคิดว่าแก้ไม่ได้
อืม
แต่บางทีต้องให้เวลานี่แหละแก้ไข
อืม
อ่าใช่
มันเอง
ใช่ค่ะ
ใช่บางคนท้อใจใช่ไหม
อืม
อืม
หมอไก่ ถ้าเกิดคนที่เจอกับปัญหาตอนนี้ท้อใจหมอไก่อยากจะให้แง่คิดอะไรกับเขาบ้าง
โอ้ก็ต้องเหมือนกับว่าตั้งสติก่อน
อืม
อืม
นะคะเพราะว่าทุกปัญหามันมีทางเข้ามันก็ต้องมีทางออกอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ใช่
นะคะอ่า
เห็นไหมง่ายมาก มีทางเข้ามันก็จะมีทางออกเสมอนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับในการเสริมดวง ไม่ใช่แค่สามราศีนี้ แต่ทุกราศีสามารถเสริมดวงให้ปังได้ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ
อ่านะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่
ค่ะ บิ๊กคลีนนิ่งเลย
ทำความสะอาดบ้าน
อ่าใช่นะคะเวลาครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบเวลาที่เราเริ่มต้นปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเริ่มต้นช่วงใหม่ของชีวิต
อ๋อ
ครับ
นะคะการที่ทำความสะอาดบ้านเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการที่แบบชะล้างอุปสรรคเก่าๆ
อ๋อ
เรื่องเก่าๆไม่ได้เกี่ยวกับแฟนเก่านะ
อา ไม่เกี่ยวอะไรกัน
อ่ะๆค่ะค่ะ
อ่าไม่เกี่ยวนะคะก็คือเหมือนกับของเก่าๆอะไรให้มัน
เลย
ค่ะ
แบบว่าออกไปของอะไรที่มันเสียหายของที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าอย่างเสื้อผ้าที่อาจจะเก่าๆแล้วก็
เคลียร์
เออ
ไปบริจาคอุ้ยได้บุญอีก
โละเลยเคลียร์
โอ้ดี
อ่าใช่
เลย
ๆ ๆ ๆ
บ้านก็สะอาดมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็การการที่เราทำความสะอาดบ้านเนี่ยเหมือนกับแบบเป็นการที่แบบเคลียร์บ้านเพื่อเตรียมรับความความโชคดี
ค่ะ อาดีจัง ค่ะ
อืม
ที่กำลังจะเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนี้
อา
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
อาถือว่าเป็นเคล็ดลับ
อ้าว ๆๆก็ลองไปปรับใช้ดู
เป็นเคล็ดลับที่ทำได้
อืม
เออ
ง่าย ๆนะแล้วทำวันไหนก็ได้ใช่ไหมคะหมอไก่
ง่ายมากนะ
อ่าใช่ค่ะใช่
ทำวันไหนก็ได้ตามที่สะดวกแหละ ก็คือจัดบ้านเคลียร์บ้านให้มันโล่งให้มันสะอาดว่าอย่างนั้นไป
เออ
ส่วนอีกหนึ่งเคล็ดลับในการที่จะเสริมให้ดวงปังต้อนรับช่วง หก เดือนที่เหลือนี้ อีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือ
อ่าการทำบุญสร้างกุศลเนี่ยแหละค่ะ
ทำบุญ
ทำบุญ
อ่าใช่ค่ะการทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญช่วยเหลือคน
ค่ะ อืม
อืม
การให้โอกาสคนนะคะการทำบุญช่วยเหลือสัตว์
ค่ะ
อา
การไถ่ชีวิตสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะแต่การทำบุญหัวใจสำคัญก็คือความตั้งใจ
อืม
อา
ค่ะ
เราทำด้วยจิตอันเป็นกุศลนะคะจิตที่แบบว่าต้องการที่จะเห็นผู้อื่นเนี่ยได้ดีนะคะปรารถ
อ๋อ อา
อืม
นาดีกับผู้อื่นเนี่ยแน่นอนว่าเราย่อมได้อานิสงส์แรงแน่นอน
ค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือคน
ค่ะ
คนยากคนจน เอ่อ สัตว์เองก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่จิตใจของเรา
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าเราทำด้วยจิตที่แบบอยากจะเห็นคนอื่นเขาแบบมีความสุขเพิ่ม
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มากขึ้น มันก็จะเป็นกุศล แล้วมันอาจจะเป็นวิธีการง่ายๆ บางคนบอกช่วงนี้ถ้าเราไม่ได้สะดวกที่จะเดินทางออกไปทำบุญข้างนอกอย่างเงี้ยหมอไก่เราควรจะทำยังไงคะ
อ่านะคะถ้าสมมติว่าใครที่แบบอยู่ที่บ้านนะคะไม่รู้แบบจะไปทำบุญที่ไหนการสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม สวดมนต์ อ๋อ
ก็เป็นการสร้างสมาธิ
เป็นอ่า
ค่ะ
อ่าใช่เลยค่ะ
ให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
เออแล้วทำให้
อา
ถือว่าดีมาก
ให้เรามีสติเนาะในการที่จะทำอะไรทุกๆอย่างมันขึ้นอยู่กับการมีสติด้วย
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะ เอาล่ะ เชื่อว่าวันนี้ครบถ้วนแล้วนะสำหรับสามราศีที่ดวงคุณเนี่ยจะปังในช่วงครึ่งปีหลังแน่นอน ส่วนวิธีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้ปังของราศีอื่นๆก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ